พื้นตัวนี้ แปดร้อย ครับ ลูกค้าบอกว่าแพง หลายคนยังเข้าใจนะครับว่าการเปลี่ยนพื้นสตั๊ดนี่โคตรง่าย บอกจริงๆแล้วนะครับ มันไม่ง่ายเลยนะครับ เจอคู่ง่ายก็ง่ายไป เจอคู่ยากคุณจบครับ อย่างเช่นกรณี เอช วี สาม ถ้าเกิดช่างคนไหนเคยเจอจะรู้ครับ ช่างมือใหม่นี่หมดสิทธิ์นะครับผม ขนาดมืออาชีพยังต้องใช้เวลาสักระยะ ถ้าเล่นเงินไปก็ไม่ได้นะครับผมกรณีการสั่งพื้นนะครับ ช่างก็ต้องวัด แล้วบางคนวัดเป็นชั่วโมง สองชั่วโมง หรือเป็นวัน เพื่อต้องการวัดความชัวร์นะครับผม ให้เข้าใจตรงนี้ก่อน และยังเข้าใจผิดว่าป้ายกับความยาวพื้นเหมือนกันไม่ใช่นะครับ ป้าย สองสี่ห้า ความยาวพื้นอาจจะเป็น สองห้าศูนย์ สองห้าห้า สองศูนย์ สองห้า ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่แน่นอนนะครับ จะต้องวัดพื้นจริง และตัว upper ความยาว upper จริงนะครับผม ตรงนี้ต้องเข้าใจก่อน หลังจากวัดพื้นเสร็จก็มีการซักรองเท้านะครับผม อ่าทำได้เสร็จซักรองเท้า ประเมินอาการแล้วนะ พอซักเสร็จทำไมต้องซัก เพราะการที่ซักนะครับ อันดับแรกนะครับ ช่างอันตรายต่อการติดเชื้อรานะครับ บริเวณตรงนี้ ผมเป็นมาแล้วนะครับ และตอนนี้ผมก็หยุดซ่อมไปแล้ว ทำให้อาการเนี่ยมันเริ่มหายลงนะครับ แต่เมื่ออากาศหนาวเมื่อไหร่ เป็นแบบนี้ทันทีนะครับ รองเท้าก็เหม็นไม่ซักไม่ได้ แล้วการซักมีข้อสำคัญคือ ขจัดคราบสกปรกนะครับ คราบความมันยิ่งกำจัดได้มากเท่าไหร่นะครับผม มันจะมีผลต่อชิ้นงานนะครับ ทำให้คราบความมันในตัวรองเท้าไม่มีนะครับผม และทำให้กาวติดง่ายขึ้นนะครับ คราวนี้มีโอกาสที่จะใส่ยาวๆโดยไม่เย็บก็ได้นะครับผม แต่นะครับโดยภาพรวมแล้วแนะนำให้เย็บจะดีกว่านะครับ งานกาวไม่เย็บจะแพงกว่างานเย็บนะครับผม เพราะต้องใช้รายละเอียดเยอะนะครับผม คราวนี้นะครับพอถามถึงราคาตกใจครับ ช่างครับผมเปลี่ยนพื้นเท่าไหร่ครับผม หนึ่งพัน บ้าง หนึ่งพันสองร้อย บ้าง หนึ่งพันสามร้อย บ้าง หรือ แปดร้อย บ้างก็แล้วแต่นะครับ ทั้งนี้นะครับอยู่ที่ราคาพื้นอย่างเช่นพื้นนี้เท่าไหร่ พื้นตัวนี้ แปดร้อย ครับ ค่าทำโดยภาพรวมเท่าไหร่นี่ แปดร้อย อาจจะรวมค่าส่งเป็น เก้าร้อย เลยนะอ่าค่าทำโดยภาพรวมคือเริ่มต้นที่ หกร้อย อยู่ที่ยากหรือง่ายอ้าวพื้นตัวนี้ เก้าร้อย สมมุตินะครับ แล้วบวกค่าทำอีกเท่าไหร่ หกร้อย กลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ลูกค้าบอกว่าแพงอ่า ทั้งนี้นะครับย้ำว่าเรื่องพื้นแต่ละตัวราคาไม่เท่ากันอยู่ที่ลูกค้าจะเลือกและความเหมาะสมของตัวรองเท้าด้วยว่ามันเหมาะไปทางไหนนะครับผมจะเข้าเรื่องสำคัญนะครับ ขอฝากผู้สนับสนุนก่อนนะครับ Minimal Outlet จำหน่ายอุปกรณ์กีฬาแบรนด์ชั้นนำระดับโลก และที่ลืมไม่ได้นะครับรองเท้ากาวปีกกาวเปิดให้นึกถึงกาวซ่อมสตั๊ดนายถั่ว ติดรองเท้าได้ทุกชนิดครับ ตรงนี้ขอฝากด้วยนะครับผม ทำไมถึงแพงนะครับผมกระบวนการทำของการเปลี่ยนพื้นรองเท้าสตั๊ดนะครับมันต้องใช้เวลาพอสมควรครับอันนี้ไม่รวมซักนะครับเอาเฉพาะการทำก่อนหนึ่งนะครับล้างกาวนะครับผมล้างกาวเสร็จต้องจัดทรงนะครับผมแล้วต้องทิ้งให้แห้งหนึ่งวันนะครับผมสองพอแห้งเสร็จนะครับมาทากาวนะครับประกบอีกหนึ่งวันสองวันแล้วนะครับผมแล้ววันที่สามหรือสี่นะครับผมอาจจะเย็บบางที่อาจจะเย็บวันที่สามก็ได้หรือสี่ก็ได้แล้วแต่นะครับความเหมาะสมของสภาพอากาศเห็นไหมครับปาไปสี่วันแล้วนะครับผมซึ่งงานกาว ซึ่งงานอัดกาวและเย็บนะครับผมเย็บพื้นอยู่ที่ราคาสามร้อยยืนใช่ไหมครับขั้นต่ำสามร้อยแล้วการเปลี่ยนพื้นมันจะต้องลงกาวใหม่หมดนะครับผมเย็บใหม่หมดจัดทรงใหม่หมดนะครับใช้เวลานานกว่าเย็บก็นี่งานค่าทำของการเปลี่ยนพื้นนะครับขั้นต่ำเริ่มที่หกร้อยใช่ไหมอ่าหกร้อยถามว่าช่างได้อะไรบ้างช่างแทบไม่ได้อะไรเลยทำไมถึงไม่แทบไม่ได้อะไรเลยนะครับมันไม่คุ้มกับงานเย็บงานเย็บช่างทำได้คู่ละสามร้อยขั้นต่ำแล้ววันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบคู่ซึ่งสิบคู่คิดดูเอาสามร้อยคูณสิบเท่ากับ สามพัน แล้วเรามานั่ง เปลี่ยนพื้นรองเท้าสตั๊ดนะครับผมปาไปวันถึงสองวันได้หกร้อยคุ้มไหมไม่รวมค่าพื้นพื้นช่างไม่เอาค่าเออช่างไม่เอาค่าพื้นครับเขาได้จากค่าทำครับเพราะค่าพื้นเขารู้อยู่เท่าไหร่จริงไหมครับผมอันนี้ให้เข้าใจด้วยงานเปลี่ยนพื้นเนี่ยใช้เวลามากกว่าให้เข้าใจช่างเขาไม่ค่อยอยากรับหรอกแต่ต้องรับเพราะจรรยาบรรณเข้าใจไหมครับผมแล้วงานเย็บเนี่ยช่างทำได้มากกว่าเหมือนผมเนี่ยตอนนี้สมัยที่ผมกำลังบู๊เลยอะสตั๊ดเนี่ยผมเปลี่ยนพื้นได้ไอ้เย็บพื้นได้สูงสุดคือสิบห้าคู่ต่อวันนะครับแล้วผมเนี่ยทำราคาที่เมื่อก่อนราคาสองร้อยกว่าใช่ไหมครับผมแต่ถ้าเป็นยุคนี้บอกเลยนะ คู่สามร้อยคูณไปเลยสิบห้าคิดดูเท่าไหร่ รวมๆแล้วผมได้วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สามพัน นะครับผมตกแล้วเดือนเป็นแสนนะครับผมเมื่อก่อนราคายังไม่เท่านี้แต่ผมได้ทิปซะเยอะครับผมเพราะลูกค้าเชื่อมือเห็นไหมครับผม ถ้าให้เลือกงานเย็บกับงานเปลี่ยนพื้นเอาวันไหนผมเลือกเย็บดีกว่าครับงานเปลี่ยนพื้นเสียเวลาแต่ที่ทำเพราะเคมีมันตรงกันถ้าลูกค้าเคมีตรงกันรับราคาได้เราทำแต่ถ้าเกิดรับไม่ได้เราก็ไม่ทำไม่ซีเรียสครับเขาบอกว่าไปหาช่างอื่นดีกว่าแล้วแต่ครับ ถึงคุณไม่ซ่อมนะครับผมเชื่อไหมว่าคนที่รอทำยังอีกเยอะผมบอกก่อนนะครับผมว่าเราก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะครับไม่ได้เล่นตัวนะครับผมแต่ลูกค้ามีอยู่แล้วไม่ต้องง้อ เดี๋ยวจะมีดราม่ากันอีกนะครับที่บอกว่าไม่ต้องง้อไอ้ที่ไม่ต้องง้อนี่คือคนที่ต่อราคานะครับผมเพราะคนเหล่านี้มีแต่ผลเสียนะครับผมส่วนคนที่รับในฝีมือเราได้รับในราคาได้นั่นคือเขาตั้งใจวิ่งเข้าหาเราเองนะครับผมไม่มีการกระแทกกระทันอะไรทั้งสิ้นนะครับพอใจคือทำไม่พอใจคือไปที่อื่นนะครับไปหาช่างที่ถูกกว่าก็ได้นะครับขอย้ำอีกครั้งว่ากระบวนการทำของช่างเรามันต้องใช้เวลานะครับผมถ้าเกิดลัดขั้นตอนเมื่อไหร่นะครับมีแต่งานเสียและก็เสียแล้วลูกค้ามาโทษเราได้ว่าช่างคนนี้ทำไม่ดีทั้งๆที่ว่าเราลัดขั้นตอนให้คุณ แต่เราก็บอกแล้วว่าขั้นตอนเราจำเป็นมากไม่สามารถลัดได้สุดท้ายผลเสียมาตกที่เราเราเลยไม่สนใจทำตามกระบวนการดีกว่ารับราคาไม่ได้รับเวลาไม่ได้รับคิวไม่ได้ไม่ว่ากันนะครับไปที่อื่นแต่ถ้ารับเราได้นะครับรองเท้าของคุณนะครับจะออกมาอย่างสมบูรณ์แบบนะครับผมซ่อมได้ในตัวขอบคุณมากครับ